สวัสดีค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปที่สามโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
คุณพ่อนี่ตามมาแล้วสองคลิปค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปที่สามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะที่มาตามคุณพ่อค่ะ
อืม
คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะมื้อนี้มาตามคุณพ่อวันที่สามสิบค่ะท่านผู้ชมฝันแนวใดคะคุณพ่อ
ฝันว่าได้ขึ้นภูขึ้นผา
อืม
ขึ้นไปตั้งภูบ้านก็ขึ้นไปตั้งภูเห็นกระท่อมเห็นแต่ท่อมน้อยกำลังสิย่างกำลังสิเข้าไปอันนั้นไปไปเฮียนเขาไปเฮียนกระท่อม
ค่ะ
บ้านนี้เขาก็เลยอันเว้านับกันกับอันลูกกับเมียเขาเขาว่าไปไปซื้อเลขเลยนะเถา
อืม
อันผัวเขาบอกเลขเมียเมียเขา
ค่ะ
ไปซื้อเลขเลยนะเถาซื้อเท่าไหร่ล่ะเถาทั้งเมียเพิ่นว่า
อืม
เออได้ฟังหันบ่เห็นคนหันบ่เห็นเขา
อืมได้ยินแต่เสียงบ่
ได้ยินแต่เสียง
เสียงเขาคุยกันในหันบ่คุณพ่อ
เสียงเขาคุยกันอยู่ในกระท่อม
โอ้
กระท่อมท่อมหลังภู
ค่ะ
มันเป็นภู
โอ้
ฝันว่าสิไปหาอันนี้นะหาโคนบางคนยัง
อืม
ทั้งตาว่าจะไปหาโคนบาง
อืม
สิไปหาแง่บางแง่หนู
ค่ะ
หาโครงการ
ค่ะ
ไปไปเห็นกระท่อมเขาคุยกันอยู่ในกระท่อมในบ้านในบ้านกระท่อมนะ
ค่ะ
กระท่อมกระท่อมมันอยู่ในภูในผา
ค่ะ
นะเขาก็เลยคุยกันถามกันเขาได้บอกเมียเขาไปซื้อเด
อืม
บ้านนั้นนะทั้งพ่อก็ได้ลักฟัง
ค่ะ
ลักฟังลักฟังลักฟังเขาอันบอกเลข
อืม
บอกเลขอันเมียเมียเขาให้ไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ขายหน้าซื้อโรเดอร์เท่าว่าซั่น
เว้าจั่งซั้นอีหลีบ่คุณพ่อ
เออทั้งอันอันผัวเขาน่ะ
อืม
ผัวบอกเมีย
ขายนาเลย
ขายหน้าซื้อรถเฮาว่าซั่น
ฮ้วยคือเว้าเป็นตารวยแท้เนาะบัดนี้
ถึงอีดีว่าซั่น
ค่ะ
ออกออกตัวนี้แท้ว่าซั่นนะ
โอ้
คอยสิบอกเจ้าเทิงล่างเทิงบนนั่นน่ะ
โอ
ได้ยิน้เต็มกกหูเลยว่า
ตัวใดคะคุณพ่อ
คือสัตว์กะแท้ว่าคือสัตว์กะแท้อันอันเด้อคอยสิบอกเจ้าไปซื้อ
อืม
เลขขายแม่มันน่าไปซื้อรถเฮาว่าซั่น
โอ้
ทั้งทั้งผัวเพิ่นนั่นนะ
เออขนาดนั้นเลย
เออสี่ตัวเลยพวกสี่ตัว
ตัวใดคุณพ่อ
เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ซื้อโดเด้อเฒ่า
เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ด
เออ
อันนี้เขาบอกบ่คะ
เขาบอกเลยบอกเมียเขา ขายหน้าซื้อรถเข้าว่าซั่น
อืม ค่ะ
แน่นอนว่าซั่นเจ้าได้มาแต่ไสเด็กว่าซั่นได้มาแต่นำอาจารย์หลังผู้ว่าซั่น
โอ้
เพิ่นว่าอาจารย์อยู่หลังผู้ บาดนี้ ข่อยให้ตัวบนน่ะข่อย ให้เทิงบักกลางมันเพิ่นว่า
โอ้
ตัวล่างตัวไหนล่ะเฒ่าว่าซั่นทางเมียสอสอผัว
อืม ค่ะ
นี่ฟัง เอาว่าอันนะล่างมันสิตัวไหนว่าซั่น เจ็ดหาว่าซั่นเพิ่นว่า
เจ็ดห้า
เจ็ดหาเด้อว่าซั่นบักกะลางเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกเมียเพิ่น
ค่ะ
บักกะลางอย่าลืมบักเจ็ดหาเด้อเพิ่นว่า บาดนี้ พอได้ยินจังซั่น ไปก็ได้ <laughs> ก็เลยหัวเมียนะ
อืม
ก็เลยหัวเมียเสด็จขึ้นก็เลยหัวเมียอู้กูฝันด้วยนี่เนี่ย
ค่ะ โอ
มัน้เป็นคืออีหลีนี่
อืม
กูไปก็น่าว่ะ ไปซื้อ
ฝันคืออีหลีเลยบ่คุณพ่อ
มันคืออีหลีนี่ บัดในบัดหัวเมียมาอุ้ยกูฝันด้วยนี่ว่ะ
โอ้ แสดงว่าฝันคักแฮงแม่นบ่
เออก็ลุกขึ้นลุกขึ้นก็ได้อันนั้น ลุกขึ้น เฒ่าอยู่เฮียนก็ได้ เจ้าไปหยังน่ะเฒ่าเจ้าจะไปเหี่ยวบ่ว่าซั่น โอ้ยฝันดีโอ้ยฝันดี
อืม สิไปจดไว้บ่คะ
แต่พอว่าเออเขียนเลยเขียนน่ะอย่ามันลืม
อืม อืมฝันคักแฮง
ฝัน เออบานก็มาเปิดเบิ่งโทรศัพท์ กูฝันนี่ฝันเด็ก เมียมามันตอนไหนวะ
อืม
เออเมียมา มันอันนั้นตีสี่น่ะ
โอ้
ตีสี่น่ะข้าวเดียวกับตีห้าตีสี่
ตีสี่เออ แสดงว่า
ฝันตีสี่
อืม ฝันช่วงตีสี่เนาะ
อืม
แสดงว่าหมานเด้คุณพ่อถ้าฝันแนวนี้
ฝันตีสี่
ค่ะ
มันสิแก่งนะ
เวลานี้มันใกล้สิแจ้งแล้วเนาะค่ะ
อืมฝันตีสี่ทั่วนี่วะ
โอ้ คุณพ่อฝันคักเนาะค่ะ
เออเขียน มาหานอนไปอีก
เก้า อืม
ย่านมันหลงบาน
ค่ะ
ลุกขึ้นเขียนนะเท้าเท้าจะไปเหี่ยวบ่ท่านทางยายอยู่เฮียนเนาะ
ค่ะ
คอยฝันคอยฝัน คอยเขียนเด็กก็คอยสิลืม
อืม โอ้ แสดงว่าฝันคักค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ก็ได้ว่านั่น
คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
อ่า อ่า
เลขสี่โตวคุณพ่อให้เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
เออ เออเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ด
เลข สองตัวนี่เจ็ดห้าบ่คุณพ่อ
เจ็ดห้ามากระล่างเด้อคนว่า
เจ็ดห้าอืมลางเขาบอกพ่อมบอกว่าลาง
คนบอกเนี่ย เออเด็กกระล่างเด้อเลขล่างเด้อคนว่า
อืม ค่ะผัวเพิ่นว่าขายให้ขายหน้าไปซื้อเพิ่นว่าบ่
โอ้ เออขายให้ให้หน้าซื้อรถเฮาว่าซั่น
โอ้
มันมันจังสิรวยว่าซั่น
โอ้ บอกเมีย
บอกเมียนั่น
อืม เป็นผู้เฒ่าหรือว่าเป็นผู้หนุ่ม
แม่นอีหลีว่าแม่นว่าซั่นข่อยเอามาจากเจ้าเอามาจะใส่เด็กว่าซั่นเมียเมียว่าให้ผัว
ค่ะ
แม่ถามมันแม่นจริงแท้จริงแท้เอามาจากหลังเขานำอาจารย์ว่าซั่น
โอ
อาจารย์เพิ่นมา
้
อยู่หลังเขา เพิ่นมาอยู่หลังเขาได้นี่ว่าซั่น
อืม โอ้ ในความฝันฝันแนวนั้น
อยู่หลังเออเพิ่นมาจากอาจารย์อยู่หลังเขา
อืม โอ้
เพิ่น อันบอกข่อยมา อันให้เจ้าไปซื้อ เพิ่นว่านะเออ
อืม
ก็ได้ว่า อีหยังคือเบากันแห้งเด้ทั้งนี้
ได้ยินชัดเจนเลยบ่คุณพ่อ
โซเรโอเวโอเวได้ยินแล้วมันบ่อยู่ไกล
เป็นผู้หนุ่มบ่
บ่ฮู้ มันเบาอยู่ในกระท่อม
โอ้
เบาอยู่ในเฮียนผัวเมีย
แต่ว่าอยู่ในหุบเขาแม่นบ่
อืมเป็นคือเถียงกัน เป็นคือเถียงกันนี่
อืม แต่ว่าหั้นเว้ากัน
ตัวนี้ เบ้ากันบอกไปซื้อเลขนี่นะมันเป็นคือเถียงกันนี่
เสียงดังชัดเจน
โว้ยโว้ย
โอ้
อันนี้แต่สองผัวเมียหั่นละ
ค่ะ
คุยกัน
มีลูกนำบ่
บ่จักตัวนี้โอ้
แต่ว่าได้ยินแต่เสียงผัวกับเมีย
เออผัวกับเมียบอกกันซื้อเลข
อื
บอกกันไปซื้อเลข
ม ค่ะ โอ้
เงียบเต็มโกนหูเลย
ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เนาะ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลกับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ ในงวดนี้ คุณพ่อว่าฝันคักฝันแน่ว่าสั่นก็ลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเทื่อได้โชคใหญ่กับคุณพ่อเนาะ
อืม
เพราะว่าพ่อมนนี่ งวดเขากับเขาตรงๆค่ะท่านผู้ชม งวดที่เขา สองสามเนาะคุณพ่อเนาะสองสามสามสองกับ สองหนึ่งหนึ่งสองนี่ก็คือเขาตรงๆเนาะคุณพ่อ คุณพ่อให้โชคมาแล้วเนาะค่ะงวดนี้ก็ขอให้มาขอให้ปังอีกค่ะ ขอบคุณพ่อมนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะกลับมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามโค้งสุดท้ายค่ะ ของพ่อมนในงวดนี้เนาะค่ะ ที่เพิ่นสิมาเว้าสู่ฟัง คุณพ่อนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเนาะค่ะ มาตามคุณพ่อวันที่สามสิบ พ่อมนนี่ฝันว่าได้ขึ้นภูเพิ่นว่าขึ้นภูเขาเนาะค่ะ ไปหาล่าสัตว์เพิ่นว่า เข้าไปในป่าลึกเพิ่นว่า ไปแล้ว ไปได้ยินเสียงผัวกับเมียเขาคุยกันเพิ่นว่า อยู่ในกระท่อมเพิ่นว่าค่ะ เห็นเป็นกระท่อมนี่อยู่ตีนเขาเพิ่นว่าค่ะ เขาคุยกันว่า ข่อยสิให้เลขเจ้าเพิ่นว่าผู้ผัวเนาะค่ะข่อยสิให้เลขเจ้านี่ ไปซื้อเด้อว่าซั่น บอกเมียเพิ่นให้ไปซื้อเลขเนาะค่ะ ให้เจ้าขายไร่ขายนาไปซื้อเลยว่าซั่นข่อยได้เลขดีมาผัวเพิ่นว่า เมียเพิ่นก็เลยถามว่า เจ้าได้เลขดีมาแต่ไส ผัวเพิ่นได้ว่า ได้มาแต่นำพระอาจารย์ เพิ่นว่า พระอาจารย์นี่ เพิ่นจำศีลอยู่หลังเขานี่ เพิ่นให้เลขมาเพิ่นบอกว่าให้ขายไร่ขายนาซื้อโลดจังใดก็ออก เพิ่นว่า ผัวเพิ่นมาบอกเมียเพิ่นเนาะค่ะ เมียเพิ่นก็ได้ถามอีกว่า เลขตัวนั้นตัวใดเพิ่นว่าค่ะ ผัวก็เลยว่าเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดเป็นเลขบนเด้อเพิ่นว่าค่ะ ยังบ่พอไดยังมีเลขล่างอีกเพิ่นว่าค่ะ เลขล่างนี่เจ็ดห้าเพิ่นว่าค่ะ พระอาจารย์ให้มาเพิ่นว่า พระอาจารย์นี่อยู่หลังเขานี่ละเพิ่นบอกเมียเพิ่นเนาะค่ะ ขายไร่ขายนาไปซื้อโลดเพิ่นว่าสิรวยละบาดนี้เพิ่นว่า เว้าคักเว้าแน่คุณพ่อเพิ่นว่าเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ยืนดักฟังอยู่ทางนอกเพิ่นว่า ที่แรกได้ยินแต่เสียงโว่โว่โว่เว้ากันเพิ่นว่า เขาเว้าอีหยังกันเพิ่นว่าค่ะ ฟังเบิ่งก่อนหน้าเพิ่นว่า พอยืนฟังแล้ว ได้ยินผัวกับเมีย คุยกัน ผัวบอกให้เมียขายไร่ขายนาไปซื้อเลขว่าซั่นออกแท้ว่าซั่นพระอาจารย์ให้มาว่าซั่น บวยแต่พอม่นได้ยินจังซั่นเนาะค่ะห้วยว่าซั่น ไปก็น่าว่าซั่นได้ยินว่าเขาบอกเลข ก้องในหูเลยเพิ่นว่าค่ะ ไปก็น่าว่าซั่นได้เลขแล้ว ออกหนีเลยว่าซั่นหูเมื่อเลยเพิ่นว่าหูเมื่อขึ้นมาลุกป้องแงงว่าซั่น ไปจดไว้เพิ่นว่าย่านลืมเพิ่นว่าค่ะ ยิ้มเปื่อยๆเพิ่นว่า ว่าฝันดีแฮง ไปเบิ่งโทรศัพท์เนาะค่ะ เวลาเท่าใดน้อเพิ่นว่าฝันนี่ตีสี่เพิ่นว่าค่ะ ควรสิแจ้งแล้วเพิ่นว่า พอมนเลยให้มาเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม ก็คือเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ ในฝันเขาบอกว่าเป็นเลขบนเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้มาตามนั้นเนาะค่ะเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เลขล่างนี่เขาให้มาก็คือเจ็ดห้าเนาะค่ะเจ็ดห้าล่างเพิ่นว่าค่ะ เลขผีบอกเนาะค่ะ ให้ขายให้ขายหน้าไปซื้อโลดเพิ่นว่าค่ะ เอาท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ ตัดกับหมุนนำเนาะค่ะ แต่ว่าแอดก็ได้ตัดให้แล้วเนาะค่ะเก้าหนึ่งกับศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ แต่ผู้ใดสิหมุนเอาก็สามารถหมุนได้เนาะค่ะ แต่ว่านี่แอดตัดมาให้ซื่อๆเนาะค่ะ ก็คือเก้าหนึ่งกับศูนย์เจ็ดตัดเลนเนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อมนค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดสิขึ้นสิลงไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ส่วนมากพ่อมนนี่ มักขึ้นแต้มหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ขึ้นไว้นำในก็ดีเนาะค่ะ หรือลงไว้นำแต้มหนึ่งก็ดีจากผีบอกว่าลางเจ็ดห้าเนาะค่ะ อาจจะเป็นเจ็ดสี่หรือบอกะเจ็ดหกก็เป็นไปได้เนาะค่ะ เลขผีบอกนี่เก้าหนึ่งบ่แน่กะอาจสิกลับหัวเป็นหกหนึ่งก็เป็นไปได้เนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางค่ะ ของพ่อมนในงวดนี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ